สวัสดีครับ ผม A E August นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับสิบอย่างนะครับ ที่คนจีนเนี่ยคิดกับคนไทย เขาคิดยังไงก็รับชมกันได้ครับ ก็อย่างแรกนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือคนจีนเนี่ยคิดว่าคนไทยผิวดำนะครับ ซึ่งก็ผมก็ได้พูดไปในหลายๆคลิปแล้วแหละว่าคนจีนเนี่ยเขาคิดว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนผิวดำ เนื่องจากคนดังทั้งหลายทั้งแหล่ของคนไทยนะครับ ก็จะมีจาพนมบัวขาวอะไรทำนองเนี่ยที่เขาดังๆโกอินเตอร์มากๆเลยเนี่ย เขาก็จะผิวคล้ำถูกไหม ก็ทำให้ mindset ของคนจีนเนี่ยเขาคิดว่าคนไทยผิวดำ แต่จริงๆไม่ใช่ ดูอย่างผมนี่ ขาวจั๊วะ <laughs> แล้วก็อย่างที่สองที่ผมจะพูดถึงก็คือคนจีนเนี่ยเขาคิดว่าคนไทยขี่ช้างทุกบ้าน มีช้างทุกบ้าน ใช้ช้างเป็นพาหนะในการเดินทางไปที่ต่างๆ คือไม่ใช่แค่คนจีนหรอก คนต่างชาติแม่งก็คิดเว้ย ไม่ว่าชาติไหนอ่ะ แบบช้างมันเป็นแบบสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเราไง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลายช้างกางเกงลายช้าง เขาก็คิดว่าเออช้างเนี่ยแม่งเป็นจุดขายของประเทศเราเว้ย ซึ่งไม่ใช่ ทุกคนก็ขับรถปกติ บางคนไม่ขับรถก็ก็นั่งรถไฟฟ้า ช้างเชิง แทบไม่มี ช้าง ช้างนี่คือเหมือนแค่เป็นจุดขายอ่ะ ขายแบบขายอ้อยอ่ะ ขายอ้อยให้ช้างกินอ่ะ <laughs> แล้วก็อย่างที่สามนะครับ ก็คือคนจีนเนี่ยเขาคิดว่าประเทศไทยมีข้าวที่อร่อย แล้วก็จะบ้านของทุกคนเนี่ยจะต้องมีนาข้าว ซึ่งผมยอมรับข้าวไทยอร่อยจริง จากที่ผมไปกินมา ข้าวจีน ข้าวญี่ปุ่น ข้าวอาหรับ คือข้าวไทยอร่อยสุดแล้ว แบบว่าถูกปาก texture กำลังดี กลิ่นกำลังหอมใช้ได้ แต่ข้าวอื่นเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาแหละ แต่ว่าข้าวไทยน่าจะถูกปากของคนทุกคนมากกว่านะครับ แต่ว่านาข้าวไม่ได้มีทุกบ้านนะครับ เขาก็จะมีแค่บางจุดบางที่ถูกไหมที่เขาขายข้าว แล้วก็อย่างที่สี่นะครับ ก็คือคนจีนเนี่ยเขาคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีเพศที่สามเยอะ อย่างเช่นพวกเอ่อ lady boy หรือเกย์อะไรเงี้ย แต่ lady boy อ่ะ หรือว่าที่เขาเรียกว่าเป็นสาวประเภทสองอ่ะ นั่นแหละมันเด่นชัดสุด คือคนจีนเนี่ยเขาเห็นว่าแบบสาวประเภทสองที่ไทยเนี่ยคือดังมากสวยมาก ไม่ว่าผู้หญิงสวยๆต่างๆนานาเขาก็คิดไปกันหมดเว้ยเฮ้ยคนนี้แม่งสาวประเภทสองแน่เลย แล้วเขาเรียกว่าเหลินเยาเหลินเยาใช่ไหมผมก็เพิ่งไปรู้จากตอนที่ไปเรียนจีนเนี่ยแหละเขาพูดเหลินเยาบ่อยมากเว้ยกับคนไทยอ่ะซึ่งผมก็แบบงงเว้ยเฮ้ยคำนี้คำอะไรวะไม่เคยเรียนมาก่อนพอไป search เหลินเยามันแปลว่า lady boy หรือสาวประเภทสองเนี่ยผมก็บอกไป เออมันก็จริงแหละที่แบบว่าประเทศไทยแบบมี ladyboy เยอะอะไรทำนองเนี้ยผมผมก็ยกตัวอย่างให้เขาไปว่าแบบเออเวลาเนี่ยคุณจะจีบผู้หญิงไทยคนนึงเนี่ยแบบเห็นเขาสวยๆอะไรเงี้ยเผลอๆบางทีก็อาจจะแบบเอ้ยขอดู ไอ ดี card หน่อยว่าแบบขึ้นต้นด้วยนายหรือนางสาวอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นเรื่องล้อเล่นหยอกล้อกันในวงสนทนาอะไรอย่างงี้เฉยๆครับ ครับแล้วก็อย่างที่ห้านะครับคนจีนเนี่ยเขาคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีผลไม้เยอะและอร่อยนั่นแหละก็ถูกซึ่งผลไม้หลักๆผลไม้ที่ประเทศไทยเนี่ยนำส่งออกไปที่ประเทศจีนอ่ะหลักๆก็จะมีอยู่สองอย่างก็จะเป็นทุเรียนมะม่วงแต่ความจริงแล้วอ่ะในแฟกต์ทั้งหลายทั้งมวลอ่ะที่เขากินกันนะที่ประเทศจีนเขาจะกินทุเรียนสุก มะม่วงสุกทุกอย่างสุกหมดเว้ยแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คืออะไร มะม่วงดิบโคตรอร่อยมะม่วงเปรี้ยวเนี่ยอื้อหือแบบกินจิ้มพริกเกลือนะโหแบบอร่อย
อร่อย
แล้วก็ทุเรียนทุเรียนนี่คือแบบส่วนตัวของผมนะคือผมเนี่ยชอบทุเรียน ทุเรียนแบบหำๆก็คือแบบกำลังสุกกำลังดิบแบบพอดีพอดีอะอยู่กลางๆอะเออแม่งคือแบบที่สุดของทุเรียนแล้วเว้ยไม่ใช่ทุเรียนที่แบบคนจีนกินกันแบบนิ่มๆแหยะๆคือแบบอันนั้นคือแบบไม่ได้ทำไมกินอย่างนั้นกันวะ แล้วก็อย่างที่หกนะครับก็คือสมัยนั้นน่ะ <coughs> จะมีละครไทยอ่ะที่ดังมากๆเลยเว้ยเป็นเกี่ยวกับแบบไทยยุคเก่าอะไรเงี้ยแบบบุพเพสันนิวาสนะครับก็นั่นแหละเขาก็ใส่ชุดไทยกันใช่ไหมมันก็ทำให้แบบคนจีนเขาคิดกันว่าแบบเอ้ยไอการใส่ชุดไทยที่ประเทศไทยเนี่ยแม่งเป็นเรื่องปกติธรรมชาติเขาใส่ชุดไทยกันทั่วไปซึ่งจริงๆไม่ใช่คือคือเขาก็ใส่ตามเทศกาลแหละแบบลอยกระทงอะไรเงี้ยก็ ก็ใส่กันปกติแต่แต่ไม่ได้ใส่ทุกวันนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ everyday look นะที่แบบว่าใส่ชุดไทยออกมาเดินห้างทุกวันแบบอันนี้ก็ไม่ใช่ แล้วก็อย่างที่เจ็ดนะครับก็คือคือคนจีนเนี่ยเขาคิดว่าประเทศไทยใส่รองเท้าแตะเป็นหลักเวลาผมไปเรียนที่ห้องใช่ไหมผมมักจะเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าแตะเพราะว่าไม่อยากที่จะแบบใส่ผ้าใบแล้วก็ต้องใส่ถุงเท้าอีกทีนึงอะไรเงี้ยมันยุ่งยากอ่ะผมก็แบบเออใส่รองเท้าแตะไปเรียนซึ่งครูที่จีนอ่ะเขาก็จะบอกว่าทำไมคุณใส่รองเท้าแตะมาที่ชั้นเรียนอะไรเงี้ยคือแบบวัฒนธรรมจีนของเขาอ่ะถ้าคุณใส่รองเท้าแตะมันถือว่าเป็นการที่แบบว่าไม่สุภาพเขาจะเขาจะถือว่าไม่สุภาพเว้ย ซึ่งผมเออหลังๆจากนั้นผมก็ปรับแล้วเขาก็คิดว่าแบบคนไทยเนี่ยเขาชอบใส่รองเท้าแตะกันก็ใช่แหละมันเป็นเมืองร้อนอ่ะใส่รองเท้าผ้าใบทุกวันก็ไม่ใช่ป่ะ แล้วก็อย่างที่แปดนะครับก็คือ คนจีนเนี่ยเขาคิดว่าคนไทยเป็นคนที่แบบทำอะไรก็เชื่องช้าช้าไปหมดแบบ slow life จัดๆก็มันก็มีส่วนหนึ่งแหละที่แบบเขาเป็น slow life คือถ้าถ้าถ้าเทียบกับคนไทยกับคนจีนนะความกระตือรือร้นของคนจีนแม่งโคตรเยอะเลยแบบการรีบไปทำงานแบบทุกอย่างแบบเร่งรีบหมดเลยถ้าเทียบกับไทยอ่ะเออไทยช้าจริงแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ช้าไปทั้งหมดหรอกมันก็อาจจะเนื่องด้วยประสบการณ์ของครูจีนหรือคนจีนที่ไปประเทศไทยเนี่ย เขาก็จะแบบว่านั่งแท็กซี่แล้วก็แบบแท็กซี่ก็แบบขับรถไปให้ใช่ไหมไม่ได้เร่งรีบอะไรอ่ะแล้วคนจีนก็บอกว่าเอ้ยรีบๆหน่อยได้ไหมแท็กซี่ไทยก็บอกว่าแบบเออ easy easy take it easy it's gonna be okay <laughs> นั่นแหละ ก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่เขาทำให้ทำให้เขาคิดเนี่ยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรเชื่องช้า แล้วก็อย่างที่เก้าเลยนะครับก็อันนี้ก็จะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของไทยเนาะด้วยความที่แบบว่าคนจีนทุกคนเนี่ยที่เขามาประเทศไทยเขาก็จะมักจะมาแบบเอ่อทะเลถูกไหมเพราะแบบประเทศจีนเขาก็แบบ ทะเลก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆอะไรทำนองเนี้ยเขาคิดว่าแบบประเทศไทยเนี่ยมีทะเลสวยมากคือเออสวยสวยจริงสวยสวยอันนี้ยอมรับแต่ว่าด้วยความที่บ้านผมอะอยู่ชลบุรีถูกปะมันก็จะแบบว่าไอ้ทะเลที่ไม่สวยมันก็มีนะแบบสมมติอายกตัวอย่างบางแสนเลยแบบภาพเพลงลุลานี่มาลอยมาเลยแบบทะเลสีดำไม่นานก็เช้า อย่างนี้เลยคือแบบแม่งดำจริงคือแบบลงไปนี่คือคันเนื้อคันตัวแบบไม่ไหวอ่ะขอออกก่อน แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่สิบแหละ คือคนจีนเขาก็คิดว่าคนไทยนี่แบบอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส ใช่ Thailand Smile นะครับ คือพวกผมอะเวลาทุกคนนะที่แบบว่าไปที่จีนอะ ทุกคนแบบเฮฮาหมดเลยเว้ยแบบคือแบบด้วยความที่แบบเราเป็นคนไทยใช่ไหมเราก็แบบติดเล่นนู่นนี่นั่นแบบมีอัธยาศัยดี เออครูเขาก็คิดว่าแบบเอ้ยคนไทยแม่งนิสัยน่ารักนะแบบเมืองไทยเมืองยิ้ม ใช่ก็จริงแหละแต่ก็มันก็มันก็เป็นปกติของแต่ละประเทศอะเนาะที่มีทั้งคนที่แบบ ยิ้มอัธยาศัยดีกับคนที่แบบไม่ไม่ได้ค่อยอยากเข้าสังคมก็หน้าบึ้งตึงก็มีเยอะแยะถูกไหม เออแต่ผมก็ทำหน้าที่เป็นคนไทยที่ดีนะครับที่ไปเรียนที่นู่นเอาล่ะครับแล้วก็เรื่องที่ผมเล่าวันนี้ก็ จบลงแล้วนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับไว้เจอกันคราวหน้าครับบ๊ายบาย